ชี้เวลาเวลามานี่เขานับหนึ่งสองสามนี่เขานับหรือ ยังไม่
Tiga.
ฮะ
Tadi tiga.
หนึ่งว่าหรือ
Hah?
หนึ่ง
Nap mengai.
สอง
Kamam.
สาม
Nei dua.
ฮะ
Nei.
ในหนึ่ง
Hmm.
Dua
Dua dua.
ทุกคนสงสัยกันไหมครับว่ามานี่เนี่ยเขานับเลขกันยังไงนะครับภาษาที่เขาใช้นับเนี่ยเขานับกันอย่างไร นะครับ มันมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมให้เขานับเลขเป็นภาษาเขาเนี่ย เขานับได้ไม่ถึงสิบนะครับพี่น้องมานี่นับได้ไม่ถึงสิบเป็นเรื่องแปลกเดี๋ยวผมให้ชีนับให้ท่านฟังดูแล้วเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ท่านฟังนะครับว่าระหว่างพี่น้องอัสลีนับเนี่ยนะครับกับมานินับเนี่ยเป็นยังไง นะครับเอ่อลักษณะภาษาเนี่ยต่างกันหรือเหมือนกันยังไงแต่มีอยู่คำคำหนึ่งนะครับคือสามเนี่ยหรือว่าตีกาเนี่ย นะครับในภาษามลายูก็ใช้คำเหมือนกันแล้วก็มานิคล้ายๆกันแล้วก็ในภาษามลายูในภาษาอัสลีเองเนี่ยก็คล้ายๆกัน นะครับพี่น้อง ลองมีความคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาดูว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทั้งอัสลีและทั้งมานิเนี่ยเขานับ เลขเนี่ยเขานับกันยังไงตามไปดูกันครับ ชี้เวลาเวลามานี่เขานับหนึ่งสองสามนี่เขานับหรือ ยังไม่
Tiga.
ฮะ
Tadi tiga.
หนึ่งว่าหรือ
Hah?
หนึ่ง
Nap mengai.
สอง
Kamam.
สาม
Tiga. Ayun.
Tiga สี่
Bem.
เบมอ่ะ
Hmm.
ห้า
Ha, ayo buat.
เอ็ดหกว่าหรือวะ
Hah?
หกว่าหรือ
Nó cho. Nó cho. Nó cho.
ว่าหรือวะ
น่าจอ
นายโจ
Ừ.
ถึงกับเจ็ดล่ะ
มันเจ็ดมันเป็นเจ็ด
Nó chết này chết đây.
เจ็ด
บินบินไง
เจ็ดนำไม่เป็นเออ
Mình chết đây mưa này chết.
เจ็ดกับเจ็ดเนาะ
Ừ.
ถึงแปดล่ะ
Đi đi đi.
เอ็นเอ็น
มันปุจักเงินไอ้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 ตบ
แปดว่าหรือจี้
ไม่
เอาไม่เนาะ เทียมนั้นเออเก้าหลายยังไม่
Ừ. ไม่
เทียมนั้นเออ
นี่
มันนี่มันนี่เวลานับมันนับได้ไหมหมาคือ ไอ้จี
มัน
มันนับได้เทียมน้อยเทียม เทียมหนึ่งสองสามมันหรอคือ
โอ้ยนี่ยี่เยอะกูไม่เยอะเขาเดี๋ยวนี้กูจะเล่น
ถึงหมากหมากแต่นั้นไม่ไม่ไม่นับเลย
ไม่ไม่
เออ
กูจะได้ยัก
หาเอ็ด
Tiga tiga bem
ไม่นับเลยปัดพื้นไม่นับ
ไม่ได้นับ
ไม่ใช่นับซอยเราไม่นับ
ก็ว่า ก็ว่าไม่นับก็ว่าโอนปะโอนปะ
เออ
ปัดพื้นว่านึกว่า
ไม่ใช่นับเลยว่าโอนปะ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 ฮะ
มันไม่ใช่เราโอนปะมันนับ มาให้อะ คนเนี่ยคนนับก็ว่าหนึ่งสอง
เออคนมันนับหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เราว่าปะโอนปะโอนปะ
อ่า
เราบอกว่าโอนปะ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 นี่โอน
เนี่ยโอน
ถึงไม่ไม่นับเลยแล้วเนาะ
เออเนี่ยโอนปะเขา
นับ
เออ
นะโอนปะยีเอ็นปะยีนับ เบลี่ยกเอ็ก
ครับเดี๋ยวเรามาฟังอัสลีกันบ้างนะครับว่าใน
Nei.
ในหนึ่ง
Hmm.
Dua
Dua dua.
Dua atau
Tiga.
Tiga
Tiga.
Tiga tu
Empat.
Empat
Lima.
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 Ha, lima.
Enam.
Enam.
Tujuh kan tujuh juga.
Tujuh.
Hmm, lapan.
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 Sembilan, sepuluh.
Sembilan, sepuluh.
Hmm.
ทุกคนเห็นเป็นยังไงครับ ระหว่างอัสลีกับมันนินะครับ ใครนับเลขนะครับ ได้มันกว่ากันหรือยังไง ท่านมีความคิดเห็นยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะครับ รอบต่อไปค่อยว่ากันนะครับ